หวัดดีเจ้า วันนี้ทิพย์จะปาเปื้อนๆ เข้ามาแอ่วมาชมบรรยากาศในถ้ำหลวงของหมู่บ้านป่าสักงามนะเจ้า ซึ่งเป๋นบ้านของทิพย์เนี่ยเจ้า คือในหมู่บ้านเนาะ บ่ไก๋จากบ้านทิพย์เต้าใด ครั้งนี้เป๋นครั้งแรกตี้ทิพย์ได้เข้ามาแอ่ว มาผ่อในถ้ำหลวงนะเจ้า ว่ามันจะเป๋นอย่างใดพ่อง ระยะตางตี้เข้าจากบ้านทิพย์มาถ้ำหลวงก็บ่ไก๋เจ้า แล้วก็หนตางตี้เข้ามาถ้ำหลวงห่างจากถนนซุปเปอร์ก็แค่ประมาณ 1 กิโลเจ้า แต่หนตางก็จะเป๋นตางลำบากหน้อยนึ่ง รถเก๋งทิพย์บ่แนะนำหื้อเอาเข้ามาเน่อเจ้า หื้อเอารถกระบะมากั๋นเน่อ นี่เจ้า ขี่รถเข้ามากั๋น สองข้างตางก็จะมีแต่ต้นไม้เนาะ นี่เจ้า เฮามาเถิงแล้วถ้ำหลวง รอบๆ บรรยากาศก็จะเงียบเจ้า เพราะบ่มีใผเข้ามาเนาะ เมินๆ อาจจะมีคนเข้ามาเหียเตื้อนะเจ้า ขนาดทิพย์อยู่ตี้นี่ตั้งหลายปี๋ก็ก่ำลังเข้ามาตี้นี่เป๋นครั้งแรก แล้วก็มีแม่มีปี้สาวมาแอ่ว ก็เลยจวนกั๋นมาชมถ้ำหลวง มาผ่อกั๋นว่าในถ้ำมันจะมีอะหยังพ่องอย่างใดเนาะ เนี่ยเจ้า ด้านหน้าของถ้ำก็จะมีซุ้มน้อยๆ นะเจ้า ตี้เปิ้นเอามาตั้งไว้ แล้วก็จะมีป้ายประกาศเจ้า ก็จะเป๋นกฎของถ้ำหลวงเนาะเจ้า ของหมู่บ้านตี้เปิ้นดูแลอยู่ก้าหาเนาะ แล้วก็เนี่ยเจ้า ตรงเนี้ยจะเป๋นขั้นไดขึ้นไปหาถ้ำหลวง บ่สูงเจ้า เนี่ยเจ้า เดี๋ยวเฮาจะไปผ่อกั๋นตังบนนะเจ้า ตวยกั๋นขึ้นมาเน่อเจ้า